หลังจากที่หนีเที่ยวเป็นเวลาอันโดนเติบ กลับมาบ้านเซอร์ไพรส์เลยจ้ะ ดูห้องน้ำ นี่ ดำ ดำ ดำแล้ว ดำอีก บ่เป็นหยัง มื้ออื่นเช้าจั่งล้างจั่งซี้นะ วันนี้ก็เลยกลับบ้านมาก็ฟ้าวเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยจ้า กลับจากโรงเรียนเลิกงานมา เฮ็ดหยัง ทำหน้าที่เป็นแม่ศรีเรือนจ้า ล้างห้องน้ำ มื้อนี้ทำหน้าที่ดมห้องน้ำจ้า ดมเข้าไป เหม็นปานใดก็อดเอา แต่ที่พีคที่สุดคือ ไม้ถูห้องน้ำแหม ไม้แปรงฉันแหม ผู้ใดจั่งมาสรรหาเฮ็ดกะด้อกะเดี้ยแท้ อู้ ก็ดีอยู่เด้ล่ะเนาะ บ่ได้ก้มเมื่อยเด้ล่ะ บ่ได้ปวดแขนปวดขา บ่ได้ปวดแอวเนาะ อุ้ย เอาซะนะ ถูไป ถูๆๆๆ ขัดๆ ถูๆ ถูๆ ขัดๆ ไปจ้า เอาพอแล้วแล้วก็ล้างตะจ้า ดมมาโดนเติบแล้ว ซีฮูดังแล้วจ้าตอนนี้ ล้างให้สะอาด พอสะอาดแล้วก็นี่ ก็เป็นตาอยู่เป็นตานอนอยู่เด้ล่ะ ใดๆ คือห้องน้ำเป็นตานอนกว่าห้องกูอีกจ้า กระเบื้องงามกว่าห้องกูอีกจ้า พอแล้วแล้วก็ไป ไปหาเฮ็ดเวียกเฮือนต่อตั๊ว อันอื่นถ่าอยู่